สวัสดียามมื้อเช้านี้ครับผมพี่น้องเพิ่นไปได้เห็ดปวกมานะครับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับภาษาบ้านเฮานี่เอิ้นว่าเห็ดเห็ดปวกตาบนะเพิ่นบอกใหญ่ดอกใหญ่ส่ำฝ่ามือเลยครับนี่นี่อันนี้แค่ครึ่งหนึงนะครับนี่ มันบานแหละครับย้อนว่าฝนมันมาเรื่อยๆแล้วดินก็เกิดความชื้นนะครับพอดินเกิดความชื้นปุ๊บนี่ครับ มาเลยครับนี่เห็ดปวกตาบครับบักใหญ่หนึงครับนี่ ดอกเห็ดครับส่ำถ้วยบักใหญ่เลยครับนี่ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ พี่น้องเพิ่นแบ่งมาให้ปกตินี่เพิ่นสิได้หลายครับได้เป็นกะละมังครับแถวนี้เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ครับพามาเบิ่งกัน หลายครับ ดอกน้อยๆนี่เราสามารถเสียไปเฮ็ดเชื้อเห็ดได้ครับ นี่อันนี้กำลังตุ่มๆออกมาครับนี่เห็ดโคนใหญ่ครับ มันสิมีหลายประเภทครับเห็ดโคนมันสิมีแบบน้อยๆใหญ่ๆกลางๆขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ อันนี้นี่สิเป็นรุ่นใหญ่เขาครับ รุ่นเด้อครับใหญ่อีหลีครับนี่ มันสิขึ้นตามสวนยางครับสวนยางมันสิมีใบไม้แล้วก็มีปลวกหลายนะครับเนาะช่วงนั้นมันมันก็สิมีปลวกขึ้นมาแล้วก็ปลวกที่โตเป็นตัวแพร่เชื้อเห็ดได้นะครับพอมันขึ้นมาปุ๊บคันเฮาเก็บไว้แบบนี้ครับนี่ ผมก็คิดว่าผมสิเอาไปปั่นปั่นครับนี่ปั่นแล้วก็ไปปล่อยในหม่องที่มันมีไอ้เศษไม้เศษหยังหลายๆครับ แล้วก็เอาลงนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นครับแบบนี้ นี่เห็ดปวกเห็ดโคนเพิ่นหลายอีหลีครับนี่ ผมมันลืมยามเบิ่งมื้อเช้าครับปกติหม่องมันเคยขึ้นก็มีอยู่ในสวนกล้วยผมก็หลายนะครับโอเคนะครับเนาะพามาเบิ่งกันสุผู้สุคนครับนี่ เห็นบ่นี่ดอกน่าฮักน่าฮักคันใดขนาดนี้สู้ดอกนี่โอเคเลยครับนี่ แต่ว่าบางเทื่อมันก็ไปบ่เห็นนะครับพ่อพ่อคนหนึงเริ่มเก็บมาแล้วเขาก็ไปหากันหลายนะครับ เริ่มเห็นกันหลายนะครับโอ้ตาอ่อนซ้อนครับดอกใหญ่เช้านี้ครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ไปเบิ่งเขาเก็บครับต้องต้องไปเบิ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาสิพาไปเบิ่งเขาเก็บกันหม่องใดนะครับ โอเคเนาะเช้านี้มาเบิ่งน้ำจิ้มก่อนครับนี่เห็ดครับส่ำฝ่ามือเลย นี่ครับเห็ดโคนเห็ดโคนยังสีใหญ่นะครับนี่เทียบกันเลยครับนี่เห็ดโคนตาบโอเคครับสวัสดียามมื้อเช้าสุผู้สุคนครับ